กิจกรรมยามเย็นพิมพ์เขาก็จะชอบเดินตรวจผักที่สวน และด้วยความที่พิมพ์เขาเดินดูผักทุกวัน ถ้ามีอะไรแปลกๆ ก็จะเห็นความผิดปกติทันที ปัญหาที่หลายๆ คนต้องเจอในช่วงหน้าร้อน ก็อาจจะหนีไม่พ้นเรื่องของเพลี้ยไฟนะครับ มองเผินๆอาจจะไม่เจอเพราะมันตัวเล็กต้องคอยพลิกดูตามใบผัก ถ้าสังเกตดีๆ ถึงจะมองเห็นตัวพลิกหลังใบดูเพลี้ยไฟเยอะเลย นี่คือร่องรอยความเสียหายจากการถูกดูดกินน้ำเลี้ยงในใบผักของเพลี้ยไฟนะครับ และแน่นอนมันไม่ได้มากินแค่ต้นเดียวแน่ๆ แบบนี้ต้องใช้ตัวช่วยดีๆอย่าง PLEMOTECH สารสกัดธรรมชาติควบคุมเพลี้ย เห็นผลเร็วไม่ตกค้างในสิ่งแวดล้อม ใช้คู่กับสารจับใบสูตรออร์แกนิก เพื่อลดแรงตึงผิว และช่วยให้ผลิตภัณฑ์กระจายตัวได้ดีอีกด้วย นี่แหละตัวช่วยดีๆของภารกิจนี้ หลังจากที่พิมพ์เขาเตรียมส่วนผสมเสร็จแล้ว ถึงเวลาไปจัดการกับเพลี้ยที่มากินผักที่สวนด้วย PLEMOTECH กันเลย ฉีดใส่ใบผักให้ทั่วๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่า PLEMOTECH และสารจับใบ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติไร้สารเคมี สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลย ถ้ามีการระบาดของเพลี้ยควรฉีด สองถึงสาม วันครั้ง หรือฉีดทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วันสำหรับการป้องกันอย่างน้อยๆ ก็ทำให้อุ่นใจขึ้น เพราะช่วงหน้าร้อนแบบนี้เพลี้ยระบาดเยอะมาก อย่างผักโซนนี้ที่พิมพ์เขาตรวจดูยังไม่มีเพลี้ยหรือแมลงนะครับ แต่ก็สามารถฉีดป้องกันไว้ก่อนได้ ภารกิจยามเย็นที่สวนเล็กๆของพวกเราก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ หากใครกำลังเจอปัญหานี้ลองให้ PLEMOTECH ช่วยจัดการดูนะครับ